สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแรมนะครับผมต่อเนื่องกันเลยกับโรงแรมในเครือของ Accor นะฮะและสำหรับ อี พี นะครับเราจะรวบตึงสองโรงแรมเข้าด้วยกันเลยนะฮะก็คือที่นี่เลยนะฮะ ibis แล้วก็ Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับผมมานอน สอง คืนพัก สอง โรงแรมไปเลยนะฮะทำรีวิวแบบจุกๆไปเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันเลยนะครับ
วันนี้เราได้ชั้น สิบแปด นะฮะ ห้อง หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราจะเข้าห้องกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะฮะ ที่โรงแรม ibis สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับผม ห้องก็มีขนาดเล็กน่ารักนะฮะ กระทัดรัดนะครับผม แต่ว่ามีความใหม่นะฮะ การตกแต่งก็คือมีความโมเดิร์นทันสมัยเลยทีเดียวนะครับผม และแน่นอนว่าเราเลือกเป็นเตียงใหญ่เตียง king size เลยนะฮะ และที่ชอบคือทีวีคือใหม่คือทันสมัยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คทีวีด้วยกันนะครับผม ทางด้านในนะฮะก็จะเป็นที่แขวนเสื้อต่างๆนะฮะ เป็นชั้นเป็นตู้เซฟนะครับผม นี่เลยนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นตู้เย็นนะฮะ ด้านบนก็มีแก้ว มีกาน้ำร้อน มีชากาแฟต่างๆนะครับผม วิวในวันนี้นะฮะ เราได้วิวที่หันหน้าออกไปทางถนนสุขุมวิทเลยนะ ก็สามารถเห็นตึกต่างๆสวยงามเลยนะครับผม ทางด้านข้างก็จะมีโซฟาแบบเล็กๆน่ารักน่ารักให้นะฮะ นี่เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะฮะ อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ ไป ไปดูห้องน้ำกันนะฮะ นี่เลยนะครับผม ขนาดเล็กน่ารักเหมือนกันนะฮะ ชักโครกก็มีสายชำระให้นะครับผม ทางด้านฝั่งอาบน้ำนะฮะ ก็จะเป็น shower ปกตินะครับผม แต่ว่าจะไม่มีตัว rain shower นะฮะ โอเคแล้วนี่ก็คือบรรยากาศห้องของที่โรงแรม ibis สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ หมอนจะมีอยู่สองใบนะครับผมแล้วก็เป็นแบบ soft ทั้งคู่เลยนะฮะ เตียงเนี่ยมีความค่อนข้าง firm นะฮะ ถือว่านอนสบายเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของทีวีนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีช่องทั่วไปนะครับผม มีช่องเคเบิลนะฮะ และแน่นอนว่าเป็น Smart ที วี แน่นอนนะฮะ เราสามารถต่อบลูทูธได้ เปิด YouTube ได้นะฮะ แชร์สกรีนได้ แล้วก็เชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะครับ ถึงเวลาเช็คเอาท์จาก ibis นะฮะ แล้วเราก็มาเช็คอินที่ Mercure กันต่อเลยนะครับผม ที่ Mercure เราได้ชั้น ยี่สิบสี่ นะครับผม วันนี้ได้ห้อง สองสี่หนึ่งแปด นะฮะ เราจะเข้าห้องกันแล้วนะครับ และนี่คือห้องของเราในคืนนี้นะฮะ ที่โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับผม เข้ามาด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่วางของต่างๆนะฮะ เป็นชั้นแขวนเสื้อผ้านะครับผม นี่เลยถัดไปก็จะเป็นในส่วนของมินิบาร์นะฮะ มีกาน้ำร้อน มีชากาแฟ มีแก้วน้ำนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะครับผม อ่ะ เราไปดูบรรยากาศภายในห้องกันดีกว่านะครับผม นี่เลยฮะ เป็นไงฮะ มีความแฟนซี มีความสีสันสวยงามนะฮะ มีความใหม่นะฮะ และแน่นอนว่าเตียงเนี่ยเราเลือกเป็นเตียง king size นะครับผม นี่เลยนะฮะ สวยงามมากนะครับผม ส่วนวิวในวันนี้นะฮะ เราได้ห้องที่หันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ก็จะเห็น Double Tree Hilton อยู่ข้างๆนี้เลยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศห้องน้ำกันดีกว่านะครับผม ทางด้านนี้เลยนะฮะ ทีวีนะครับ ทีวีจะเหมือนของ ibis เลยนะครับ ฟังก์ชันเดียวกันเลยนะ เป็น Smart ที วี นะครับผม อ่ะ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับผม ห้องน้ำก็ถือว่ามีความกว้างขวางนะฮะ ตัวชักโครกก็จะมีสายชำระให้นะครับผม นี่เลยนะฮะ Amenity Kit ก็เป็นแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม นี่เลย ส่วนฝั่งอาบน้ำก็จะเป็นระบบ shower นะฮะ แล้วก็จะมีตัว rain shower ด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องนะฮะ ของที่โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ หมอนจะมีสองใบนะครับผม ใบแรกเนี่ยเป็นแบบ soft นะฮะ ส่วนอีกใบเนี่ยจะมีความ firm เข้ามานิดนึงนะฮะ ส่วนเตียงก็มีความ firm นะครับ ถือว่านอนสบายเลยทีเดียวนะครับผม เรามาสำรวจฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำชั้น ยี่สิบเก้า นะครับผม ฟิตเนสเนี่ยก็จะมีความกระทัดรัดนะฮะ มีความเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม เครื่องเล่นก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ คนที่จะ access fitness ได้ก็จะมีเฉพาะแขกของ Mercure เท่านั้นนะครับผม แขก ibis ไม่สามารถ access เข้ามาในฟิตเนสได้นะฮะ ทางด้านนอกก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับผม เปิดมาก็เจอกับส่วนของพูลบาร์ก่อนเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ สระว่ายน้ำก็ไม่ใหญ่มากนะฮะ ขนาดกำลังดีเลยนะครับ แต่ว่าที่ต้องให้ก็คือตัววิวนี่สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าสามารถเห็นวิวได้แบบกว้างๆเลยนะครับผม นี่เลยนะฮะ วิวดีมากนะครับผม และนี่คือสระว่ายน้ำของที่โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ มาถึงในส่วนของอาหารเช้ากันบ้างนะครับผม อาหารเช้าเนี้ยจะเสิร์ฟที่ห้องอาหารชั้น แปด นะครับผม ซึ่งทั้งแขกของ ibis แล้วก็ Mercure เนี่ยจะใช้ห้องอาหารห้องเดียวกันก็คือที่นี่เลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศภายในห้องอาหารนะครับผม ก็มีความสวยงาม มีความทันสมัยนะฮะ มีความโมเดิร์นนะครับผม แล้วก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สามารถรับชมวิวได้ระหว่างรับประทานอาหารด้วยนะครับผม และด้านนี้เป็นโซนของอาหารนะครับผม ซึ่งอาหารเนี่ยถือว่ามีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารด้วยกันนะครับผม เริ่มจากติ่มซำก่อนเลยนะครับผม ก็จะสลับหมุนเวียนกันไปนะครับ บางวันก็จะเป็นซาลาเปาทั้งสองอย่างเลยนะครับผม แต่ว่าบางวันเนี่ยก็จะมีขนมจีบเข้ามาด้วยนะครับ ถัดไปเป็นในส่วนของน้ำเต้าหู้นะฮะ เป็นน้ำขิงนะครับผม แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆ มีปาท่องโก๋ด้วยนะฮะ ในส่วนของเบเกอรี่นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะฮะ มีครัวซองนะครับผม มีเดนิชนะฮะ นี่เลยมีสโคนนะครับผม ถือว่าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนของอาหารบ้างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นข้าวต้มนะฮะ ก็จะหมุนเวียนปรับเปลี่ยนกันไปนะครับผม อันนี้จะเป็นไข่ นะฮะ ซึ่งทำไว้แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตัว Scramble นะคะ ซึ่งก็จะทำไว้แล้วเหมือนกัน จะไม่มีเป็น Live Station นะฮะ ก็เป็นไส้กรอกไก่นะฮะ แล้วก็ไส้กรอกหมู ก็มีทั้งสองอย่างให้เลือกกันเลยนะครับผม ในส่วนของอาหารไทยนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะฮะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเมนูก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับ เมนูจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม ทางด้านในก็จะเป็นในส่วนของสลัดนะครับ มี cold cut นะฮะในชั้นนี้นะครับผม ถัดไปตรงนี้เป็นตัวคัสตาร์ด นะฮะเป็นโซนขนมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีแพนเค้กนะฮะ มีวาฟเฟิล ครับผม ตรงนี้เป็นขนมปังนะฮะ ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับเมนูในตรงนี้นะฮะ ต่อไปเนี่ยเป็นเมนู of the day นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นข้าวซอยไก่ นะครับผม เมนู of the day ก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันเหมือนกันนะครับผม ถัดไปก็เป็นขนมหวานนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม และสุดท้ายนะฮะในตู้ก็จะเป็นในส่วนของโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้นะครับ ส่วนเครื่องดื่มจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับผม น้ำผลไม้ นะฮะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นมแล้วก็ซีเรียลคอนเฟลกซ์ นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะครับผมก็มีชากาแฟนะครับ สามารถ self-service ได้เลยนะครับผม และนี่ก็คืออาหารเช้าจากที่โรงแรม ibis แล้วก็ Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรวบตึงสองโรงแรมเข้าด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น ibis แล้วก็ Mercure นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโรงแรมที่ราคาน่ารักนะครับเดินทางสะดวกแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยครบครันเลยนะครับก็ลองมากันได้เลยที่ ibis แล้วก็ Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง อี พี นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะหนีไปโรงแรมไหนกันนะครับผมฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ เย้